ดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะฮะ สวัสดีครับตอนเย็นๆครับกับผมครับท่านเนพธรรมครับนำท่านมาพบกับทีมงานหอตกนภาพัฒน์ครับ ผู้ใหญ่โอมนะครับงานขุดรื้อถนนครับ รื้อถนนคอนกรีตครับ ท่านมาพบกับ KOMATSU PC210MO รุ่น 10 ครับ KOMATSU PC210MO รุ่น 10 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ 6 สูบ 4 จังหวะ 165 แรงม้าครับที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ ใบแท็ก 80 เซนครับ roller 7 ตัว carrier 2นะฮะ บุ้งกี 1 คิวครับทรงเขาจะ ตูดลึกๆนะฮะสำหรับบุ้งกีนะฮะ เครื่องยนต์ทรงพลังครับ SAA ครับ กระหึ่มครับพอปั๊มใหญ่นะครับปั๊มตัวนี้เป็นของรุ่น 300 นะครับ อัตราการไหลน้ำมันไฮดรอลิกคงที่ครับปั๊มครับ 475 ลิตรต่อวินาทีนะฮะ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็ยืนพื้นไปเลยครับ 17 ลิตรต่อชั่วโมงครับ ถือว่าประหยัดครับ พอฟัดพอเหวี่ยงกับ โกเบเลยครับอัตราการกินน้ำมันนะฮะ ทำงานคู่กันกับโกเบนี่ 17 ลิตรเท่ากันแล้วครับโหมด H นะครับ ดูการเจาะแข็ง ใช้บุ้งกีงัดขึ้นมาเลยครับแผ่นปูนนะ ถนนคอนกรีตนะครับ สร้างใหม่ครับ โอ้ สบายสบายแรงขุดแรงกดมหาศาลมากครับ เหลือเฟือเลยครับนี่ครับ โชเฟอร์ของเราน้องหนึ่งนะครับไม่เจอกันนานแล้วตั้งแต่ ขับให้ ไล่พลอยพาวครับ แล้วก็ ขับให้สจหมีครับ กลับไปอยู่กับผู้ใหญ่โอมครับ เพิ่งจะเจอตัวกันนะครับ รู้จักกันมานานแล้ว ผมกำลังจะกลับบ้านนะฮะ เห็นสติกเกอร์หน้าสิบล้อว่าหจก.นภาพัฒน์ก็เลยตามสิบล้อเข้ามานะ มาเจอ เจ้า KOMATSU PC210MO ทำงานพอดีครับโอ้โห ได้ไปหนึ่งคลิปแล้วครับมี EP ที่2ครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ สมรรถนะเหลือเฟือครับสำหรับ KOMATSU นะฮะ ปั๊มใหญ่ครับ ตอนนี้เหลืออยู่3คันนะครับสำหรับหจก.นภาพัฒน์ครับ ทยอยปล่อยออกไปทีละคันทีละคันแล้วครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังครับจัดจำหน่ายแต่ผู้เดียวในประเทศไทยคือบริษัทแบงคอกคอมโมโซเซลนะฮะ ใครที่เป็นสาวกของโกเบครับจะรู้ดีครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้กระหึ่มมากครับ เป็นเครื่องยนต์6สูบนะฮะ SAA ครับรหัสเครื่องยนต์ครับ เมื่อกี้จ่อกล้องกันเลยฮะ มาทำได้2 วันแล้วครับโอ้ถ้าไม่เข้ามาก็ไม่เห็นนะ นี่วันที่2ครับ โอ้ ดูแรงขุดแรงกดแรงงัดเขาครับมหาศาลครับ ยกไปเป็นแผ่นเลยครับบุ้งกีใหญ่ฮะบุ้งกี1 คิวนะฮะ ใกล้จะหมด PM แล้วครับ 7,000 ชั่วโมงนะฮะ ฟันปีศาจฟันแหลมครับฟันเอาไว้เจาะแข็งโดยเฉพาะนะฮะ ดูครับโอ้ แน่ใจว่าเลิกแล้วนะครับ เกียร์แล้วน่าจะเลิกแล้วนะครับน่าจะไม่ทำนะ